โอเคครับ
ว่า เป็นอะไร
น้องน้องลองแกะดูซิข้างในมีอะไรบ้าง
เดี๋ยว
ใช่ อุ้ยอุ้ยพังไปหมดเลย รถน้องเก่งพังไปหมดเลย ครับ แกะดูซิ เก่งแกะดูซิเอาออกมาให้หมดเลย ข้างในมันมีอะไร
ข้างในมีอะไรนะ
ก็ไม่รู้
อ๋อ
โอ้ย
มีดอกแม่ แน่
มีของเล่นเยอะแยะไปหมดเลย ใช่หรือเปล่า
ได้ เอ็ดหนึ่งอันนึงก่อน
ครับ
รถ รถรถหนีแดงไหม
ใช้มือสิ ใช้มือแกะเป็นหรือเปล่า ไหนป้าช่วยเปล่า มา มาป้าช่วยมา ต้องอันนี้ออกแบบนี้ แล้วก็อันนี้ออกแบบนี้ ว้าว ว้าว
อ้าว
มัน มันใส่เยอะเกินไป มันแน่นเกินไปไง มันก็เลยไม่ออกไง
อือฮึ เอานี้ออกก่อน นี่เก่งนี่เดี๋ยว อ๋อ ไม่ติดแน่ๆ
ครับ มันแน่นเกินไปเหรอครับ
ใช่
ไหนป้าดูสิป้าช่วยหรือเปล่า
ใช่
เอาดึงป้าช่วยดึง โอ้ โอ้ย มันเป็นค้อน
รถ
มันเป็นค้อน
รถนี่
ครับเอาไว้ทุบของไง
ต้องแบบ รถของน้อง
ใช่
รถออกเหรอ
ใช่ใช่
รถจากไหน ป้าน้อง
ขับไปสิ ขับวุ่นๆไปสิ หมดหรือยังในกล่องหมดหรือยัง ในกล่องหมดหรือยัง